สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันกับคุณครูปูเป้อีกแล้ว กับเรื่องการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตค่ะ
My
ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับคำว่าการค้นหาข้อมูลกันก่อนดีกว่าค่ะ การค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เป็นการค้นหาข้อมูลจากคำสำคัญที่กระชับ ชัดเจน ครอบคลุมใจความสำคัญ โดยใช้เครื่องมือในการค้นหา ซึ่งสามารถใช้ข้อความหรือรูปภาพในการค้นหาข้อมูล การค้นหาข้อมูลให้พบอย่างรวดเร็วนั้นจะต้องใช้เว็บไซต์สำหรับการค้นหาข้อมูลที่เรียกว่า Search Engine ค่ะ
Kind rules. If you battle
การค้นหาข้อมูล สามารถค้นหาโดยใช้เครื่องมือได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน ไอแพด โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ และเครื่องมือต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ โดยเว็บ Search Engine ที่นิยมใช้กันมากที่สุด สาม อันดับ ได้แก่ หนึ่ง Google สอง Yahoo สาม Bing ซึ่งปัจจุบัน Search Engine ได้เข้ามาอยู่ในสมาร์ทโฟนของเราให้เราใช้อีกด้วยค่ะ
No more pilikia after that.
ทุกคนเห็นอะไรจากภาพนี้เอ่ย ใช่แล้วค่ะ นี่คือภาพของหนูนิดที่มีอาการไข้สูงและตัวร้อนมากค่ะ สงสัยว่าหนูนิดจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะ จึงไปสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต โดยขั้นตอนที่หนึ่ง ทำการเปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการ คือเว็บไซต์ Google โดยเว็บไซต์ Google เราจะเรียกว่า Search Engine ค่ะ สอง พิมพ์คีย์เวิร์ดหรือข้อความที่ต้องการสืบค้นลงในช่อง Text Box โดยพี่ป๋องใช้คำที่สืบค้นคือ อาการโควิด สิบเก้า และขั้นตอนที่สาม กดปุ่มค้นหาก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมา จากนั้น Search Engine จะค้นหาข้อมูลและแสดงข้อมูลดังภาพนี้ค่ะ จากภาพจะปรากฏข้อมูลเกี่ยวกับอาการโควิด สิบเก้า โดยรวม นี้ยังสามารถค้นหาข้อมูลที่เป็นรูปภาพโดยการคลิกที่ปุ่มค้นรูปก็จะปรากฏข้อมูลที่เป็นรูปภาพขึ้นมา สรุปการค้นหาข้อมูล หนึ่ง ทำการเปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการ สอง พิมพ์คีย์เวิร์ดหรือข้อความที่ต้องการสืบค้นลงในช่อง Text Box โดยข้อความจะต้องมีความกระชับและชัดเจน สาม กดที่ปุ่มค้นหา และ สี่ ระบบจะทำการค้นหาเว็บไซต์ที่ตรงกับคีย์เวิร์ดหรือข้อความที่เราต้องการค้นหาค่ะ
Out in the water,
เป็น
I saw my father.
ไงบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเข้าใจไหมเอ่ย อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูปูเป้ต้องลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
No.